ทุกคนหนูอยากจะบอกว่าหนูมีเรื่องจะบอกว่า ตอนนั้นพักอยู่ใช่ไหมทุกคนตอนที่แบบไปงานจับมืออะทุกคนเอมมี่ได้พูดกับหนูว่า แพทอ่านนิยายอันนี้ยัง <laughs> แพทอ่านนิยายอันนี้นั่งไออ่านนิยายอันนี้ยังมันดีมากทุกคน แล้วหนูก็ถามว่าของใครแบบหมายถึงว่าคู่ใครแล้วเอมมี่ก็บอกคู่เราเนี่ยแหละ <laughs> ทุกคนแล้วหนูก็ไปอ่านมา แล้วมันก็แบบเฮ้ยมันดีแต่มันยังแต่งไม่จบ
อุ้ยจะ700แล้วคุณนา
เฮ้ยคือ mass เกินอะแก
คุณน้าคุณตาคุณยาย
คนเรามันก็ mass เกิน
ในระยะเวลา5 นาที
มิชาหัวยุม
แม่
<laughs> ยุมหัว
หัวยุง
หัวยุมยุมหัว เฮ้ยเฮ้ยมีคนรู้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยคือแกรู้ได้ไงอะ
เฮ้ยขอเข้าไปดู
กุ้งกับดับเบิลบังกังปิโดกุ้งกับดับเบิล กุ้งกุ้งกับดับเบิลกังกังกินกัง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 กันอยู่
น้องบูพี่เพน <laughs> ว้ายสวัสดีค่ะพี่เพน
เฮ้ยทำไมเขา
โปรดแต่งให้จบนะคะทุกคนหนู
ฉันไม่เผื่อที่หนึ่งให้
ยังหนูมันคาใจทุกคน ทุกคนเข้าใจไหมมันคาใจอ่ะ
เฮ้ย save แล้ว save แล้ว
ฉันไม่เผื่อที่หนึ่ง
แล้วสภาพแย่มากวันนี้หน้าสด
ฉันไม่เหลือ
ครีมกันแดดได้ไหมคะเลย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
อุ้ยคุณไม่ทากันแดดได้ไงครับคุณทากันแดดของยี่ห้ออะไรครับ
การวิช
ทำดีทำดีทำถูกทำถึง
<laughs> ส่วนโพบามนะ
เออต้องแพทเอ็มนะทุกคน no no เอ็มแพทนะ
แพทไอ
มันแบบมันไม่ได้
แอดเพมดีกว่า